งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างอันยิ่งใหญ่
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
คุณครูเกียรติศักดิ์ ศรีบุรินทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ 18 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช 2541 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม รวมระยะเวลาการรับราชการ 39 ปี 4 เดือน 15 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัลครุสดุดี จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2563 รางวัลครุคุณธรรม จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2557 รางวัล100,000ครูดี จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ตั้งแต่ปี 2557 ถึงปี 2560 คุณครูอัชราคำจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองหิน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยครูเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2533 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองหมากแก้ว อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย รวมระยะเวลาการรับราชการ 40 ปี 4 เดือน 29 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัล100,000ครูดี จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 รางวัลครูดีในดวงใจ จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2558 คุณครูวัชราภรณ์ พรหมมหาราช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ใต้ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สังคมศึกษา จากสถาบันราชภัฏเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2538 เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู2ระดับ 2 โรงเรียนบ้านนาเมย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย รวมระยะเวลาการรับราชการ 38 ปี 4 เดือน 27 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัล100,000ครูดี จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 รางวัลครูดีในดวงใจ จากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2555 รางวัลครูดีปลอดอบายมุข เมื่อปีพุทธศักราช 2557 คุณครูวิไลรัตน์ คุณทวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่าง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2534 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่าง อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย รวมระยะเวลาการรับราชการ 41 ปี 3 เดือน 29 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัลครูผู้สอนการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อปีพุทธศักราช 2559 และปีพุทธศักราช 2560 รางวัลครูดีในดวงใจจากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 คุณครูชวีวรรณ ธีระเดชากุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่าง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี อุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2534 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านสวนห้อม อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย รวมระยะเวลาการรับราชการ 41 ปี 2 เดือน 24 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัลครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อปีพุทธศักราช 2559 และปีพุทธศักราช 2560 รางวัลครูดีในดวงใจจากครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2555 นายบุญมาสุขสาเกต นักการภารโรง โรงเรียนชุมชนหนองหิน จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช 2514 เริ่มงานครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนชุมชนหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย รวมระยะเวลาการทำงาน 9 ปี 4 เดือน 14 วัน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทุ่มเทให้กับการทำงาน มาตลอดนะ โดยเฉพาะยิ่ง เพื่อนร่วมงานทุกโรงเรียนที่ผมไปสังกัดอยู่ จะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี นะ โดยเฉพาะยิ่ง โรงเรียนที่ สุดท้ายที่ผมมาอยู่ก็คือโรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ 18 นะฮะ จะได้เพื่อนร่วมงานที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะไม่ว่างานใดๆก็ตาม นะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะ บอกให้คณะเพื่อนครูได้รับทราบก็คือว่าการทำวันนี้ให้คนรู้นะครับ ดีกว่าไม่รู้จะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ นะครับ นี่คือคติอันหนึ่งที่ผมได้ยึดถือมาตลอดนะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ เราให้ความทรงจำเป็นที่ดีก็คือเกี่ยวกับนักเรียนนะครับ ตลอดระยะเวลา39 ปีที่ผ่านมานะฮะสิ่งที่ ผมได้ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอนโดยเฉพาะยิ่ง นักเรียนที่เราบอกว่านักเรียนพิเศษนะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามสอนให้เขาจนกระทั่ง มีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น นะ และที่ขาดไม่ได้ ก็คือชุมชน ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปร่วมงานกับชุมชนนั้นชุมชนจะให้ความเคารพนับถือเราตลอดนะ จนกระทั่งมีคนหนึ่งพูดว่าคุณครูไม่น่าเกษียณเลย นะ อันนี้คือความประทับใจจริงๆนะครับเกี่ยวกับชุมชนนั่นแสดงว่า เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในสังคมนี้นะครับถ้าเรา ปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างมีจุดมุ่งหมาย นะครับ นะต่อไปนี้ก็เป็นชีวิตที่หลังเกษียณ ที่ทุกคนอาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับผมแล้วก็มีเป้าหมายที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขา นะ เพราะสิ่งที่เราทำทุ่มเทมาทุกอย่างนั้นมันทำให้ฐานะความมั่นคงของเรา ทุกวันนี้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่ง เรามีครอบครัวที่ดี นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ เราจะทิ้งเสียไม่ได้ก็คือว่าเราจะต้องมีสถานที่ออกกำลังกาย ส่วนในการออกกำลังกายของผมนั้นก็อาจจะแตกต่างจากคณะครูทั่วไป ก็คือการเข้าสวน นะครับทำ สวนมะขาม หรือบางครั้งงานอดิเรกก็ไปเลี้ยงหลาน
ทำความดีเพื่อชาติไทย
ดิฉันนะคะรับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองแก้วนะคะ มีความประทับใจครั้งที่บรรจุครั้งแรกๆนะคะ คือมีครูใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านนะคะไปรับเราที่อำเภอขณะที่เราเดินทางจากอำเภอมาที่โรงเรียนบ้านหนองมะแก้วนะคะระยะทางเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยทางจะเป็นลูกรังแล้วก็มีโคลนต้องเดินไม่มีรถนะคะต้องเดินเข้าไปที่หนองมะแก้วประทับใจพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยชาวบ้านดูแลเราดีมากแม้กระทั่งอาหารเราไม่เคยได้ซื้อเลยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะเอามาให้คุณครู นักเรียนก็จะมาตักแต่ก่อนน้ำประปาก็ไม่มีนะคะเราจะต้องตักน้ำนะคะ นักเรียนว่าประทับใจในนักเรียนนะคะสมัยอยู่หนองมะแก้วเนี่ยชาวบ้านจะดีมากนักเรียนคุณครูอยู่ไหนเนี่ยจะไปตอนเย็นนะคะเราไม่มีเพื่อนเราเป็นครูไปบรรจุใหม่ก็จะให้ลูกศิษย์มานอนเป็นเพื่อนเรานะคะประทับใจมาก อยู่ประมาณปีกว่าๆนะคะหลังจากนั้นวันที่1 เมษายน 25ดิฉันก็ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนชุมชนวังหิน อยู่ชุมชนหินก็ประทับใจมากคือเพื่อนร่วมงานนะคะเรามาอยู่ใหม่ๆเราจะเป็นน้องคนเล็กสุดนะคะก็มีพี่โตๆเป็นพี่เป็นป้านะคะพอหลังๆมาเราก็ มี น้องๆมาบรรจุใหม่ก็ดีตลอดนะคะ หลังจากดิฉันจะเกษียณอายุราชการไปอยู่ที่บ้านนะคะก็คือ ตั้งใจว่าคือมีพ่อแม่เนี่ยแบ่งปันที่ไว้ให้นิดนึงตั้งใจจะไปทำ ตามรอยของร.9เราอะนะคะเศรษฐกิจพอเพียงก็จะไปทำสวนทำนาเล็กๆน้อยๆนะคะที่พ่อมีมรดกพ่อแม่แบ่งปันไว้ให้นิดนึงนะคะ
การที่ดี มอบชีวิตทุ่มเท
ความประทับใจที่ได้มาเป็นครูสำหรับอาชีพครูก็ เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีคุณค่า ได้อบรมสั่งสอน ลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนดีมีความรู้ เป็นคนดีของสังคม เพื่อจะให้เขาได้นำความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดให้ ไม่ใช่เฉพาะวิชาความรู้อย่างเดียว เป็น ความรู้ที่มีคุณธรรมนะคะการนำชีวิตคุณภาพชีวิตตัวเองเพื่อจะได้ไป ใช้ชีวิต ประกอบอาชีพในสังคมให้มีความสุข สำหรับชีวิตหลังเกษียณก็ วางแผนไว้ เหมือนจะ เวียนวนไปมาระหว่างบ้านกับโรงเรียนแต่ โดยชีวิตจริงๆเมื่อหลังเกษียณก็ยังมีคุณแม่ที่อายุ มากแล้วนะชรามากแล้วก็จะได้ดูแลคุณแม่ ถามว่า ชุมชนอยากให้เรามาช่วยเหลือ เป็นจิตอาสาหรือดูแลลูกหลานไหมอันนี้ก็ยัง รับปากไว้อยู่ว่าถ้ามี อะไรที่จะช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเต็มที่
ภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้
ดิฉันมีความประทับใจมากที่สุด แล้วก็ดีใจมากที่สุดที่ได้มาเป็นครู ต้องขอบพระคุณคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อแม่ที่ส่งเรียนแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมมา เราได้วิชาความรู้จากครูเราที่สอนมาจากระดับป.1 ถึงระดับมหาวิทยาลัยนะเอาจุดดีของท่านนะคะ เอาจุดเด่นของท่านแล้วเราก็มาปรับใช้ในชีวิตที่เรามาเป็นครู นะคะมาเป็นครูแล้วก็ดีใจ ที่ได้มาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่าง พอเรียนจบนะคะเรียนจบวิทยาลัยครู เราก็มาบรรจุที่นี่แต่ปี 2522 เราดีใจมากที่ได้มาที่โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่างเพราะว่าเป็นบ้านเดิมของคุณพ่อ เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านในละแวกนี้ก็มีแต่ญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอา แล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นรู้สึกอบอุ่นประทับใจมาอยู่นี้แล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ ดีนะคะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีผู้นำโรงเรียนผู้ผอ.ท่านผอ.ทุกท่านที่เข้ามาอยู่ก็ เป็นผอ.ที่มี น้ำใจกับลูกน้องมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันถึงเราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่ว่าเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีเราไปด้วยกันคือพูดอะไรเรามีเหตุผลด้วยกันแล้วเราก็ไปด้วยกันเราเลยมีความสุขว่าทำงานตรงนี้ หลังเกษียณนะคะหลังเกษียณดิฉันก็คงจะดูแลหลาน ก็คงจะไปเป็น คนแก่ที่คอยส่งหลานเข้าโรงเรียนรับหลานจากโรงเรียน แต่อีกอันนึงที่คิดไว้นะคะก็จะไปค้าขายเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเงินเดือนข้าราชการบำนาญมันลดลงมาก เราก็ต้องไปหาส่วนนี้มาเสริมในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอา
ครั้งหนึ่งในชีวิต เราไม่คิดว่าเราต้องมารับราชการครู เมื่อเราเข้ามาใน วงการนี้แล้ว ในความรู้สึก เราเจอ ผู้บริหารที่ดี ผู้ร่วมงานที่ดี สิ่งแวดล้อมบริบทโรงเรียนที่ดี ชาวบ้านผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน ไม่ว่าเราจะขอความร่วมมือ ในกิจกรรม ของโรงเรียนหรืองานต่างๆที่เรา ได้จัดทำขึ้นมา รู้สึกว่าผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน บุคลากรครูในโรงเรียนจะให้ความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยไม่มีการเกี่ยงงอน อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะคะที่เราได้มาเจอสิ่งดีๆ ในชีวิตของเรานะคะโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อโคกสว่างผู้ปกครองเขาให้ความร่วมมือดีมากอบอุ่นเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะ ให้ความร่วมมือทุกอย่าง อยากทำอะไรเขาก็เข้ามาดูแลบางทีมีอะไรก็เล็กๆน้อยๆเขาก็เอามาติดมือมาฝากเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเป็นพวกผักผลไม้หรือของทานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาฝากเราบ้าง อันนี้นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสอนมานานนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่40 ปีแล้วก็ลูกศิษย์ของเราก็ เกือบทั้งหมู่บ้านแหละค่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ลูกแล้วบางทีก็มีหลานด้วย นะคะก็เลยรู้สึกว่ามีความผูกพันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็ชีวิตหลังเกษียณนะคะ ถ้าตามความคิดนะ เราคิดว่าเราทำงานได้อยู่ จริงๆอ่ะไม่อยากเกษียณ <laughs> แต่ เมื่อเกษียณไปแล้ว เราจะวางแผนการใช้ชีวิตยังไง อันนี้ยังชะลอไว้ก่อนว่าเราจะไปทำอะไร ที่คิดไว้ก็คงจะเป็นการค้าขายนะคะเพราะว่าที่บ้านค้าขาย นะคะเพราะว่าที่บ้านยายก็ค้าขายลูกสาวก็ค้าขายแต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาก็รับราชการครูเหมือนกันกับแม่
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ผมก็มีความรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจประทับใจที่สุดเพราะว่าคณะคุณครูทุกคนเพิ่นก็ให้ความต้อนรับ ให้ความดูแลผมตลอดและผมก็ดีใจและก็ภาคภูมิใจ ที่ผมมาเฮ็ดงานที่จุดนี้ ผมพอใจหลายครับแล้วครับผมก็สิจารึกสิ่งเหล่านี้ไว้สิ่งที่ดีของผมที่ทำไว้อยู่ในโรงเรียนชุมชนหนองหินนี่ ไว้ดีที่สุดนานเท่าที่แสนสินานได้ครับ แล้วครับผมก็สิบ่แม่นว่าสิไปเลยครับผมก็ได้วนเวียนมาเรื่อยๆ เพราะว่าลูกหลานเขาเรียนอยู่นี่ครับ สิ่งแน่ๆผมก็คือว่าขอบคุณคณะคุณครูทุกคนและท่านผอ.ตลอดทั้งนักเรียนทุกคนก็ให้ความดูแลให้ความเป็นกันเองกับผมตลอดมาครับ ถ้าหากว่าผมเกษียณไปแล้วผมก็ มี แนวทางว่าหนึ่งก็สิ ขายสิ่งขายของตามชนบทเนี่ยแหละครับแถวโรงเรียนเท่านี้ล่ะเกี่ยวกับเด็กน้อยเรียนที่เก่าเนี่ยแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิ ขอเวลาพักผ่อนหรือว่าสิทำธุรกิจส่วนตัวของ
ถึงท่านที่เกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ 2563 ของกลุ่มคุณภาพการศึกษาหนองหินที่เคารพ กระผม นายจักรพัฒน์จำปาอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหิน ในนามประธานอำเภอหนองหิน ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทั้ง5ท่าน ที่ได้ครองตน ครองคนครองงาน จนถึงวันเกษียณอย่างภาคภูมินี้ คุณงามความดีที่ท่านได้กระทำ ไว้ตั้งแต่แรกบรรจุจนถึงณบัดนี้ ถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ผลบุญที่ได้กระทำ จงดลบันดาลให้ท่าน ครอบครัว ญาติมิตร มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต ที่ดี มีบารมีสุขี ร่ำรวยร่ำรวยต่อไป ขอบคุณครับ
ถึงพี่สาวและพี่ชายทั้ง 5 ท่าน ในนามของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองหินนะครับ ต้องกราบคารวะทุกท่านด้วยความเคารพบูชา เพราะท่านคือบุคคลที่ทรงคุณค่า สร้างคุณูปการตลอดอายุราชการของท่าน สร้างลูกศิษย์สู่ บ้านเมืองเรารุ่นแล้วรุ่นเล่า ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ จงมาดลบันดาลให้ท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข เป็นพี่สาวพี่ชาย ของผมจะอยู่ในหัวใจผมตลอดไปครับ
ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย